รักเหมือนกันครับ
ไม่ได้จะพูดชื่ออัลบั้มแต่จะบอกบี้ว่ารักนะคะ
ว้าย บ้าบ้าบ้าแหม บอกร้านตามมีนักข่าวก็เยอะนะครับ
อ้าวมันน่าอายตรงไหนเพราะว่าชื่อคำว่ารักนะคะเนี่ยใครก็พูดได้พี่บี้
บ้าเดี๋ยวเขาลงข่าวว่าแม่ลูกมาด้วยกัน แล้วก็มาบอกว่าบี้โกหกว่าแม่อยู่เชียงใหม่แม่อยู่เชียงใหม่
ตอนแรกตั้งใจว่าจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาในงานแถลงข่าวของเรา
ล้อเล่น
จบจบจบทุกอย่างจบเลย
ไม่ว่าพี่อุ้มจะเป็นคนแบบไหนลักษณะนิสัยหน้าตาแบบไหนแต่พี่ก็
รักนะคะ
รักนะครับ
คือจะบอกว่ามันเป็นวิธีการแสดงความรักแบบหนึ่งเยาวชนที่ดูอยู่นี่ก็เอากลับไปทำที่บ้านได้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวิธีการทักทายแบบว้าวดาราที่เราพยายามเนียนตลอดเวลา
อ๋อครับ
<laughs> วันนี้นะคะดีใจมากๆพี่บี้รู้สึกยังไงบ้างเห็นแฟนๆให้การตอบรับเยอะขนาดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
ใช่ตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะบอกว่าเออมาคอนเสิร์ตก็เยอะแล้วไปเล่นงานจ้งงานจ้างงานวัดงานบวชงานแต่งมาก็เยอะแล้วแต่ทุกครั้งที่เปิดอัลบั้มนะครับตื่นเต้นทุกครั้งดูสิครับมือยังแอบสั่นๆอยู่เลยนะฮะ
ใช่ นี่นี่นี่พวกเราขนาดมือยังสั่นขนาดเนี้ยแล้วหัวใจจะสั่นขนาดไหนอะ
วันนี้แฟนๆมากันเยอะมากจริงๆนะครับไม่ว่าเป็นแฟนคลับบี้เองหรือว่าแฟนๆที่มาพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่ๆที่มาเดินเยอะมากวันนี้เยอะมากจริงๆให้การตอบรับดีมาก
ครับ ค่ะ ใช่ ใช่ถือเป็นเรื่องดีนะคะวันนี้เขาได้มาแสดงความยินดีกันซึ่งวันนี้เมื่อกี้พี่อุ้มได้บอกไปแล้วว่าอัลบั้มของบี้วางแผงได้เริ่มดีมากบี้พอจะบอกหน่อยได้ไหมว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยมันมีเพลงทั้งหมดสิบสองเพลงแนวเพลงในอัลบั้มที่พวกเราจะได้ฟังกันเนี่ยมันมีแนวไหนบ้างครับ
ครับ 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 แนวเพลงนะครับมีทุกแนวเลยรักเหงารักเศร้ารักซึ้งรักอบอุ่นรักผิดหวังรักมีหมดทุกรักเลยนะครับ
สนุกสนุกก็มีใช่ไหม
สนุกสนุกก็มีเฮฮาปาจิโกโอ้โหมันใหญ่มากมีหมดเลย
อยากจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่บอกหรือเปล่าก็ต้องอุดหนุนอัลบั้มพี่บี
ครับ
แต่ว่าที่เราทราบมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่เพลงความรักที่แบบหนุ่มสาวเขาบอกรักกันอย่างเดียวพี่อุ้มได้ยินมาว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยมันมีเพลงที่ฟังแล้วทำให้คนในบ้านรู้สึกว่าอยากจะแสดงความรักกันด้วย
ครับผมชื่อเพลงว่าเสียงของบ้าน
เพลงของบ้าน
ฟังแล้วรู้สึกนึกถึงบ้านตัวเองนะนึกถึงความอบอุ่นเวลาเราเล่นกีตาร์เวลาเราฟังเพลงเราฟังเราร้องเพลงกันกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือความอบอุ่นในบ้านมันมีขนาดไหนที่ที่ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เรียกว่า house ที่ภาษาอังกฤษเขาเขาเรียกว่า home
โอ้ยายา
yes home
ความรู้สึกที่คนในโฮมได้แสดงออกกันมันจะเป็นยังไงวันนี้อุ้มมีตัวอย่างมาให้ได้ฟังกันด้วยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
ครับ
Music